ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามารู้จักผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของบริษัท BMP ของเรานะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริม KP12 ซันคอล่าคูต้า ก็จิงปิงลูต้านะคะ แล้วก็ทากิล่านั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีสบู่ย่ารีแพร์นะคะ แล้วก็สบู่โสมของเรานั่นเอง แล้วก็สบู่มะเขือเทศอะค่ะ รักษาผิวหน้า แล้วก็ผิวกายก็สบู่ชาโคนะคะ ตามด้วยยาสีฟันทีทของเรานั่นเองนะคะ ตามด้วยแล้วก็ coffee ของบริษัท BMP ของเรานะคะ ค่ะ Looking nice, very nice, so beautiful นะคะ ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วย Sunny นะคะ very nice make myself to be happy, looking very nice more นะคะ To be happy, make beautiful like this, to be happy, very nice. This sunny show myself beautiful, yes, beautiful very, it's beautiful very. Thank you.